เห็นลูกนกค่ะ เห็นลูกนก ลูกนกลงมาเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
Den lå ved det røret her. Sånn.
Hvor er det?
Sånn. Der oppe lå den. Hvordan kom den seg ned, det jeg lurer på.
Tror du det?
Ja, vi så den i stad.
ไปเฮ็ดงานค่ะ ไปเฮ็ดงาน แบบรีบเร่งมื้อนี้โอ้ พระเจ้าช่วย สิ่งอย่างคักเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อนร่วมงานป่วยค่ะ เพชรก็เลยต้องมาแต่เช้าปกติต้องเข้าสวยเด้อค่ะ เข้า9:30นั่งขี่ก็บ่ทันเนาะดีนะตื่นแต่เช้ามาขี่ก่อนคักหลายยังวะอีกคนหนึ่งก็ติดต่อบ่ได้ค่ะ พี่น้องคะคนที่เข้าเช้าติดต่อบ่ได้โอ้ มีแต่พนักงานเลยเขาเอิ้นฟรีแลนซ์เนาะค่ะ ครูฟรีแลนซ์ถ่าอยู่แล่นค่ะแล่นแล่นบ่ได้แล้วเนาะปัน โอ้ยเฮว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 สิ่ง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 ค่ะ เสียวเสียวเสียวทั้งเสียวทั้งสิ่ง มื้อนี้ฝนตกตามเคยค่ะ พระเจ้าช่วย ตกแต่ยามคืนได้บ่ค่ะบ่อยากให้ตกยามกลางเว็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหนาวเนาะอยากได้แดดค่ะสิเป็นโรคบ้าเพราะความซึมเศร้าเหงาหงอย อากาศเริ่มหนาว ฝนตกเปียกพาเด็กน้อย เล่นกันยากเนาะค่ะเนาะสากแดดสากแดดสากแดดเจ้าขนาดมือนึงก็ปั่นไป มื้อนี้อาการดีค่ะบ่ซึมเศร้าเหงาหงอย สดชื่นค่ะมื้อนี้สดชื่น <laughs> กินละอองฝนก็ปล่อยๆเนาะค่ะเนาะดังนั้นเฮาสิบ่เฮ็ดให้ชีวิตเร่งรีบค่ะ เราทำให้ชีวิตเราสดใสดีกว่า เร่งรีบบ่ได้ก็ให้ครูคนอื่นซอยก็ซอยเนาะค่ะเนาะในการดูแลเด็กน้อยทาค่ะ เพชรก็เอาพลังเอาพลัง โอ้ยตายเฮ็ดจังไดล่ะค่ะ งานหนักเด้อค่ะเฮ็ดงานกับครูฟรีแลนซ์นี่ค่ะ เพราะว่าเขาบ่ฮู้จักงานเนาะค่ะ มันก็เลยจะเฮ็ดให้ยากโอเคค่ะ ขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อนเดี๋ยวขึ้นบ่ได้เดี๋ยวขึ้นบ่ได้เขาสั้นเจิดเถิด ตั้งหลักค่ะ ในการขึ้นเขา นี่เขาแหละแล้วมีโค้งสูงอีก พระเจ้าช่วย ตั้งสติให้ดีๆนะเพชร ก่อนขึ้น เอาให้มันขึ้นได้เนาะค่ะเนาะเห็นลูกนกค่ะ เห็นลูกนก ลูกนกลงมาเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดา
Hvordan kom den seg ned dit?
ลูกนกค่ะ แม่เพิ่นก็ยังคอยปกป้องอยู่เนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยพากันเบิ่งแซว ดา
Men den går jo der nå.
Ja, bara gå dit.
Der nede.
Ja. Hvordan går det ned, skjønner ikke.
Den var der oppe liksom i stad.
Kanskje faller ned?
Falt ned, så hadde jo noe ikke vært.
Ja, kan være.
Men jeg skjønner ikke åssen den har klart å komme ned fra der.
Jeg tror det kanskje hopper ned.
Den lå ved det røret her. Sånn type.
Hvor er det?
Sånn! Der oppe lå den. Hvordan kom den seg ned? Det jeg lurer på.
Tror du det?
Ja, vi så den i stad.
Hæ?
Vi bare: Hæ, hvordan er den kommet hit? Vi bare, vi skal gå
สรุปแล้วเพื่อนร่วมงานก็ยัง ติดต่อบ่ได้เด้อค่ะ ตอนนี้ก็40โมงแล้วค่ะ ดังนั้นเพชรคิดว่าก็คงเฮ็ดงานกันสองคนกับวีค่าค่ะ วีค่านี่ก็หมายถึงครูฟรีแลนซ์ค่ะ แต่ว่ายังดีเขาเฮ็ดอยู่นี่ มาก่อนแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะสบายสบายค่ะ เด็กน้อยก็มาครบทุกคนค่ะโอ้ยมันพะยะค่ะ พาเมื่อกี้เพชรพาเด็กน้อยไปเบิ่งนกเด้อค่ะ ลูกนกตกมาจากเทิงหลังคาค่ะ เป็นนกพิราบค่ะ ตกบ่แม่นนกพิราบ นกนางนวลตกมาค่ะ แม่เขาก็สิแบบดุมากเลยก็บ่ให้ไผเข้าใกล้จังซี้นะคะ ดังนั้นเราสิพาเด็กน้อยออกไปเล่นทางพู้นบ่ได้ค่ะ เราต้องพาเล่นอีกทางหนึ่งค่ะ บ่รู้ว่านกเขาสิขึ้นไปเทิงหลังคาได้จั่งใดค่ะ ปกตินกอยู่เทิงหลังคาเด้อค่ะ แต่ที่นี่เขาตกลงมาในช่องน้ำฝนค่ะ เลยมาถึงพื้นค่ะ ต้องโทรให้เจ้าหน้าที่มาเอานกขึ้นค่ะ นี่คือปัญหาโลกแตกค่ะเฮ็ดจั่งใดสิเอาลูกนกขึ้นไปหลังคาได้ โทรหาเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าทางเดียวเท่านั้นก็คือ ต้องเอาออกจากบ้านนะคะ Ikke ennå, vi skal Nei, nei, ikke ennå. Jeg skal vise dere noen, kom! Jeg har lagt i fjor også. Og så vi kan lage.
สรุปแล้วเพื่อนร่วมงานมา10โมงค่ะ10โมง เพชรก็เลยต้องพานักเรียนออกมาเดินถาก่อนเนาะค่ะเนาะมาป่าค่ะมื้อนี้ บรรยากาศก็มืดครึ้มเนาะค่ะเนาะ มืดครึ้มนิดนึง โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยขึ้นเขาขึ้นเขา เมื่อยขนาดเลย เท่าอะไรได้นี่ยังวะ เบิ่งข้างหลังน่ะบ่ต้องห่วง7 กิโลอัพ ย่างขึ้นย่างลงก็ได้บรรยากาศแล้วค่ะ การที่ เพื่อนร่วมงานนอนหลงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ บ่ต้องห่วงเป็นเรื่องธรรมชาติ ส่วนเพชรได้ก็มีเคยนอนหลงนะคะ แต่ว่าบ่โดนปานนี่ค่ะอย่างมากก็มาสายสักประมาณ 20 นาทีสิเนาะค่ะเนาะ หรือไม่ก็ลืม เขาเอิ้นว่าลืมวรรค วรรคภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังค่ะวรรค วรรคภาษาไทยลืมกะค่ะ เข้างานกะ เพราะว่ากะทำงานจะมี7:30 8:30และก็9:30ค่ะ ลืมกะคนที่เฮ็ด9:30กะสามารถ9:30สามารถปิดโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเปิดให้บริการ7โมงนะคะเด้อ7โมง7:30จนฮอด5:30ค่ะ ดังนั้นในระหว่างนี้พ่อแม่จะมารับเด็กน้อยตอนใดก็ได้ค่ะ ค่ะมื้อนี้มาย่างป่า ฟังเสียงลมลมก็แห้งแห้งค่ะ เสียวดาต้นไม้ ลมทับเด็กน้อยดังนั้นเฮาเลือกบ่เข้าป่าใหญ่เนาะค่ะเนาะ เข้าป่าเดิมๆนี่ล่ะค่ะ อาหารเที่ยงค่ะมื้อนี้ มันคือตับบดกับอีหยังค่ะ แตงกวาแตงกวา แซ่บตานายค่ะแซ่บตานายอร่อยมากมาก อร่อยไหมสุเรียนาอร่อยไหม อร่อย กันดูสิอร่อย Så bra, du klarer å snakke thai.
อร่อย
อร่อย Kan du si อร่อยวีเบกา
อร่อย
Kjempebra.
Fått sexy.
นี่ต้นราสเบอร์รี่ค่ะราสเบอร์รี่ก็อยู่ตามสองข้างทางเนาะค่ะเนาะ เบิ่งราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยนักเรียนจะเก็บบ่ทันค่ะ มันจะสุกช่วงปิดเทอมนี่ใน3อาทิตย์พอดีค่ะ บ้านโรงเรียนอนุบาลปิด3อาทิตย์ อาทิตย์ที่2ของเดือน7ค่ะ โอ้ยตายหรือยังล่ะนี่ค่ะ อาทิตย์ที่2ของเดือน7นะคะน้อง เบิ่งค่ะ ช่วงปิดเทอมหน้าฮ้อนเขาก็จะพากัน เก็บเนาะค่ะ Bara gå dere. Gå videre.
นี่ล่ะค่ะชีวิตในการทำงาน ปัญหามีไว้แก้เด้อค่ะ เพชรเชื่อว่าทุกคนแก้ปัญหา
สะเดาป่าค่ะสะเดาป่าเต็มเลยค่ะ
ได้กันทุกคนค่ะ
แถวนี้สะเดาป่าจะเยอะ
ใจเย็นๆและตั้งสติค่ะ เดี๋ยวมันก็แก้ได้
ดอกนี้บ่ทันออกค่ะ
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า
ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า มันป่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งราสเบอร์รี่ป่า โอ้ย กระถินกระถิน กระถินค่ะ กินกับตำบักหุ่ง
When there's
ปลาดอกนี้กำลัง ออกค่ะ
no more hope is left in me,
ดอกนี้ที่เพชรเอามาผัดน้ำมันหอยหรือว่าลวกจิ้มเนาะค่ะ
I can see what comes my way,
กำลังออก จะสวยงามมากเลยนะนี่ค่ะ
and I'm always lost.
กำลังออกกำลังออก